อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาดักอวนเนี่ยผมวางอวนไว้แถวๆนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวหันกล้องไปให้ดูนะครับ นี่นะครับผมวางอวน จากนี้ไปถึงนู้นนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะลองไปกู้ดูนะครับ นี่นะครับอวนเนี่ยอวนผมก็ยาวไปประมาณนู้นนะครับ นู่นนะครับไปถึงฝั่งฝั่งประมาณ เออน่าจะสองร้อยเมตรได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองไปกู้ดูนะครับว่ามีปลา เอาครับนี่ครับ ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับก่อนนี่ครับโอ้โหดู ปลาอันนี้ปลากระบอกนะครับเนี่ย ดูที่ครับเนี่ยยาวใหญ่โอ้ดิ้นเดี๋ยวผม ต้องระวังหน่อยนะครับเดี๋ยวเลยอดไม่ได้ โอ้เนี่ย อืม อย่างนี้ไซส์นี้ก็น่าจะโลเป็นร้อยนะครับเนี่ย ดูครับเนี่ยตัวใหญ่ยังจับให้ดีนะครับ เดี๋ยวเลยอดไม่ได้ โอ้โหครับไปด้านหน้านู้นดิ้นเต็มเลย ไปต่อครับ อันนี้นี่นี่นี่อีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยววางกล้องก่อนนะครับ อันนี้ โอ้โหติดหลายตัวเลยเดี๋ยวก็ด้านหน้านู้น ได้ยินดิ้นสงัดเลยนะครับ นี่ครับเนี่ยเออ เป็นปลากระบอกอ่ะอย่างนี้เขาเรียกปลากระบอกท่อนใต้นะครับหัวมันจะใหญ่หน่อยแต่ว่าเนื้อมันก็รสชาติคล้ายๆกัน โอ้เหมือนเหมือนติดหลายตัวแล้วครับเนี่ยโอ้นู่นนะครับ ไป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 ดูกัน นี่ครับ โอ้ หลายตัวสองอ่าวหลุดไปครับแต่ไม่เป็นไร นี่ยังมีตัวนี้ นี่นะครับเอ่อตอนนี้กำลัง เอ่อ สว่างนะครับ เช้ามืด ประมาณอันนี้น่าจะเกือบหกโมงแล้ว นี่ครับบรรยากาศมาดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับก็นี่ก็มีคนมาดักเหมือนกันนะครับนู่นเดินไปข้างหน้านู้นแล้ว เดี๋ยวเราไป กู้กันต่อนะครับ อวนผมก็ยาวประมาณ สองร้อยเมตรได้ โอ้โหมี ปลาแป้นปลาแป้นติดนะครับเดี๋ยวปลาแป้น เอาไว้ทีหลังแล้วค่อยมาเอา เดี๋ยวไปเอาปลากระบอกก่อน นี่ครับ เจออีกแล้วโอ้โหปลากระบอกสองสองลำตัวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุด นี่ครับเนี่ยอยู่ด้านล่างนู้นหนึ่งตัวเนี่ยที่ผมจับไว้ก็อีกหนึ่งตัวอ้าวหลุดไปหาย ปลานี่มัน มันหลุดง่ายนะครับ อ้าวกุ้งได้กุ้งเลยนะครับนี่กุ้งกุ้งกุ้ง นี่ครับ เนี่ยเออมามันก็ได้หลายอย่างนะครับกุ้ง เนี่ยกุ้งกับตัว ตัวใหญ่ต้องเบิกนะครับเนี่ย ไปก่อนกันต่อ เอานี่อวน ผมพันยังไงเนี่ย ไปไปดูกันครับ โอ้นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ นั่นเห็นยังครับท่านผู้ชม ต้องจับแล้วเดี๋ยวเลยหลุดโอ้โหดูสิครับ อย่างนี้โล โลเป็นร้อยนะครับเนี่ย อืม ต้องจับให้แน่นครับ เอ่อผ่านมาหลายตัวละโอ้โหเดี๋ยวอยู่ข้างหน้าผมอีก อันนั้นปลาหางควาย หางควายเดี๋ยวมาปลดทีหลังครับ โอ้ยต้องจับให้แน่นนะครับเนี่ยดินปึ๊ดเดียวหลุดโอ้โหตัวนี้อย่างน้อยโลร้อยฝานะครับเนี่ยร้อย ร้อยถึงร้อยยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับ อ่ะอันนี้อันนี้ปลาหางควายเดี๋ยวผมมาปลดทีหลัง โอ้ยปลาแป้นติดกับงานเลยนะครับ เอาเอาเอาตัวใหญ่ ไหนไหนโอ้โห โอ้โหตัวใหญ่งานเลยครับนี่นี่นี่ โอ้ตัวนี้ก็หลายขีดนะครับเนี่ย โอ้โห เนี่ยครับเอ่อ มาหากินแบบเนี้ยไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อเลยนะครับเนี่ย แล้วยังไปถ้าได้เยอะๆก็ขายได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ครับอวนผมยาวประมาณ โอ้น่าจะสองร้อยเมตรได้ โอ้กุ้งก็มี กุ้งครับนะกุ้งติด เดี๋ยวเดี๋ยวกุ้งเดี๋ยวมาปลดทีหลังเอาปลาตัวใหญ่ก่อน ตัวเล็กเอาไว้ก่อนครับ โอ้โหตายแล้วครับปลาแป้นติด เยอะแยะเลย แย่แล้วครับ เดี๋ยวผมไปเอาปลากระบอก นั่นนั่นนั่นเจออีกแล้วปลากระบอก นี่ครับปลากระบอกอันนี้ปลาเป็นปลาละเมาะ ครับ <laughs> มีปูติดด้วยครับนั่น แต่ตัวเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเอ้ผมจะปล่อยมันปล่อยมันดีฝ่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแกะครับเดี๋ยวไปเอาปลาตัวใหญ่ก่อน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูปลาตัวใหญ่ๆ โอ้ยปลาแป้นติดงานเลยครับ อ้าวนี่ปลาเห็ดโคนครับ เห็ดโคน นี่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 เห็ดโคนครับ อืมปลาเห็ดโคนตัวเนี้ย โลประมาณร้อยถึงร้อยยี่นะครับเนี่ยปลาแพง อันนี้ปลาเห็ดโคนนี่ก็หลุดเลยนะครับเนี่ย แล้วเดี๋ยวไปต่อนะครับปลาตัวเล็กนี่เดี๋ยวผมมาแกะทีหลัง พาดูปลาตัวใหญ่กัน โอ้นู่นครับ หลายตัวเลยนี่นี่นี่ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ตรงนี้นี่ครับเนี่ยสองตัว เดี๋ยวแกะทีละตัว นี่ปลากระบอกครับ โอ้ย ตัวนี้แน่นไปหน่อยนะครับ ว่าจะหลุด นี่ครับ อันนี้ปลาเห็ดโคน เออของโปรดเลยนะครับ นู่นผมเห็นดิ้นไกลๆอยู่นู่นนะครับ ปลาทะเลนี่ดักง่ายนะครับเอ่อลงมา ประมาณแค่สิบห้านาทีเนี่ยผมลงมากู้แล้ว เพราะว่าปลา ปลาน้ำเค็มเนี่ยถ้าน้ำลงเขาก็จะลงตามน้ำนะครับ อ้าวอวนติดนี่ อวนติดกล้อง เอาไปต่อครับ โอ้นี่นี่ ครับ นี่ ตัวใหญ่ ใหญ่ดีนะครับ อันนี้กระบอก ตัวอย่างนี้เขาจะเรียกกระบอกทอนตายนะครับเพราะว่าหัวมันจะใหญ่หน่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปกันต่อ ผมเจอปลายโคนนี้แก ครับ ไปดูข้างหน้ากันนะครับ อ้าวนี่มาเจออีกหนึ่งตัว นู่นครับข้างหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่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 หากินง่ายครับ เอา ดินเดี๋ยวหลุดโอ้ยอ้าวหลุดไปหายครับ <laughs> เออไม่เป็นไรครับเพราะว่าอวนผมยัง มีตั้งยาวนะครับเนาะไปถึงนู่นนะ เหมือน อ๋อข้างหน้านี้ยังมีโอ้ข้างหน้านี้อีกหลายตัวแล้วครับ นี่นี่นี่ปลากระบอก นี่ครับ อ่านู่นแล้วก็ข้างหน้านู้น ยังอยู่อีก นี่นะครับปลากระบอก เออทางนี้หากินง่ายนะครับ ลงมาเดี๋ยวเดียวก็ได้แล้วครับแต่ว่าบางวันก็เป็นบางวันนะครับ บางวันนี่ แทบไม่ได้เลยนะครับ แต่บางวันนี่แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้หลายกิโล ข้างหน้านี่หน้านี้หนึ่งตัว นี่ครับ เดี๋ยวหันกล้องก่อนครับ นี่ กล้องนี่ผม ตั้งก็ขานะครับ ตั้งไม่ดีก็ล้มจมน้ำ กล้องพัง โอ้ย อันนี้ติด แข็งเลยครับ บางทีเอ่อมันแข็งไปเราก็ต้อง ฉีกอวนบ้างนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเอาไม่ออก โอ้ย ตัวนี้ทำไมแข็งจังเลย เอาไม่ออกครับ อ๋อ มันจะออกแล้ว เขาติดตรงหัวครับ โอ้ย เหงือกหลุดเลย เดี๋ยวไปต่อครับ โอ้ยน้ำก็จะแห้งแล้วครับ นู่นครับ ลองไปดูกัน เออเดี๋ยวผมไปดูแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเล็กเดี๋ยว ค่อยแกะ โอ้เหมือนจะ อ๋อโน่นโน่นโน่นเห็นมีอ้าวนี่นี่นี่ เจออยู่นี่อีกหนึ่งตัวตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ไป ต้มส้ม เอ่อทำได้เมนูได้หลายอย่างเลยนะครับเนี่ย หากินง่ายครับ นี่ถ้าท่านผู้ชมอยู่ริมทะเลนี่ก็ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับเนี่ยขนาดบ้านผมอยู่ ห่างจากทะเลยี่สิบห้าโลโลนะครับเนี่ยผมยังมาเลย เพราะว่ามาเนี่ยบางทีก็ได้ปูนะครับเนี่ย โอ้ ไปต่อครับ อ่าข้างหน้านี้อีก นี่ครับ ความชัดอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะเพราะว่าย้อนแสงนะครับ ดีพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้พอดี เนี่ยครับพระอาทิตย์เพิ่งโผล่ พ้นขอบฟ้ามานั้นครับเนี่ยเลยภาพอาจจะย้อนแสงหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ อ่ามาเจอตรงนี้อีก นี่ครับ นี่นี่นี่ นี่ปลากระบอก ถึง ถึงปลายอวนแล้วนะครับ ปลายอวนผมอยู่ตรงนี้ นี่ครับปลายอวนผม อ่าครับเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับว่าได้เท่าไรครับ ไอ้ที่เหลือนู้นเดี๋ยวมันเป็นปลาตัวเล็ก เดี๋ยวผมต้องไปแกะทีหลังนะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับเนี่ย อืม ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ปลาที่ได้มาก็ได้มาตั้งเยอะนะครับ เนี่ย เออราวๆประมาณ สามสี่ห้ากิโลนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันก็มีปลาตัวใหญ่ก็มีนะครับ เนี่ย ตัวแบบนี้ นี่ครับเนี่ย อันนี้เป็นปลากระบอกท่อนใต้นะครับ เนี่ยตัวใหญ่มีตั้งหลายตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นปลาปลาเห็ดโคนก็มีนะครับ อันนี้เป็นปลา ปลาละเมาะ ปลากระบอกเออกระบอกเนี่ยปลาละเมาะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กุ้งก็ได้นะครับ เนี่ยกุ้งกุ้งได้มา สามสี่ตัวนะครับ ก็พอทำกับข้าวไปได้ตั้งหลายมื้อนะครับ ก็ ยังไงก็ดีกว่าซื้อนะครับ